สี่ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้วันที่ สิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด น้องแนน จะมาเล่าเรื่องราวความป่วนในหัวข้อ ชินจัง ภารกิจ ก้นดุกดิก พิชิตส่วนลดปลาหมึกย่าง ละครสั้นชินจัง ก้นดุกดิก พิชิตส่วนลด เรื่องราวเกิดขึ้นในเย็นวันหนึ่ง ณ ตลาดนัดแถวบ้านของชินจัง โนฮาระ ชินโนสุเกะ กำลังเดินจูงมือมิซาเอะ ผู้เป็นแม่ ด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความหวัง หวังจะได้กินปลาหมึกย่างราดซอสโชยุที่ร้านประจำ ชินจัง หมาม้าฮะ ชินจังอยากกินปลาหมึกย่างมากๆเลยฮะ กลิ่นหอมฟุ้งจนท้องชินจังร้องเพลงร็อกแล้วฮะ มิซาเอะ หน้าตึง ไม่ได้นะ ชินจัง หมาม้าเพิ่งให้ค่าขนมไปเมื่อวานนี้เอง เราต้องประหยัดหน่อยนะ ไม่งั้นพ่อฮิโรชิจะบ่นเอา ชินจังทำหน้าเหี่ยวเหมือนปลาหมึกที่โดนปิ้งนานเกินไป แต่สายตาเจ้าเล่ห์ของเขาก็เหลือบไปเห็นป้ายหน้าร้านปลาหมึกย่าง เขียนไว้ว่า ลูกค้าท่านใดเต้นท่าปลาหมึกย่าง ได้ถูกใจป้า รับส่วนลดทันที ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ชินจัง ยิ้มกริ่ม เข้าทางชินจังแล้วฮะ ชินจังดึงแขนมิซาเอะไปที่หน้าร้านปลาหมึกย่าง ซึ่งมีคุณป้าเจ้าของร้านร่างใหญ่กำลังย่างปลาหมึกอย่างเมามัน คุณป้า อ้าวเจ้าหนูชินจัง วันนี้จะมาเต้นเอาส่วนลดให้ป้าหัวเราะอีกแล้วหรือ ชินจัง ทำเสียงเข้ม วันนี้ชินจังจะทำภารกิจเพื่อความสุขของมวลมนุษยชาติฮะ โดยเฉพาะความสุขทางปากของชินจัง แล้วชินจังก็เริ่มโชว์ท่าเต้นสุดพิสดารที่มีเพียงเขาคนเดียวในโลกที่ทำได้ หนึ่ง ท่าที่หนึ่ง ปลาหมึกโดนปิ้ง ชินจังนอนราบกับพื้น แล้วดิ้นทุรนทุรายไปมา สอง ท่าที่สอง หนวดปลาหมึกยืดหยุ่น เขาใช้แขนขาไขว้กันไปมา เหมือนหนวดปลาหมึกที่ยืดออก สาม ท่าที่สาม ทีเด็ด ท่าก้นดุกดิก ชินจังหันหลังให้คุณป้า แล้วเริ่มโชว์การเต้น ก้นดุกดิก สุดคลาสสิกของเขา พร้อมกับร้องเพลงที่แต่งเองว่า ปลาหมึกย่าง ก้นดุกดิก อร่อยจริง ซอสฉ่ำๆ คุณป้าเจ้าของร้านถึงกับต้องวางที่คีบปลาหมึก และยืนกุมท้องหัวเราะจนน้ำตาไหล คุณป้า พอแล้ว พอแล้วเจ้าหนูชินจัง ป้าขำจนปลาหมึกจะไหม้แล้วเนี่ย เอาไปเลย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเอาปลาหมึกไปกินซะ หยุดทำท่าบ้าๆนี่ได้แล้ว มิซาเอะได้แต่ยืนเอามือกุมหน้าด้วยความอับอาย แต่ในใจก็แอบภูมิใจในความสามารถสุดโต่งของลูกชาย ที่ทำให้ได้กินปลาหมึกย่างในราคาประหยัด ส่วนชินจังก็คว้าปลาหมึกย่างมาฉีกกินอย่างมีความสุข ราวกับว่าภารกิจก้นดุกดิกพิชิตส่วนลดได้เสร็จสิ้นลงอย่างสมบูรณ์แบบแล้ว ขอบคุณค่ะท่านผู้ชม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ถ้าชอบเดี๋ยวหนูจะเอามาอ่านให้ฟังอีกค่ะ